ช่วยคลายเหงาเมื่อเธอต้องเหงา คลายความช้ำเมื่อเธอต้องช้ำได้ใกล้ชิดไม่ได้ผูกพันฉันมันเป็นเสี้ยวใจของเธอ ต้องทนเหงาเมื่อเธอไม่เหงาต้องทนช้ำเมื่อเธอไม่ช้ำสัดส่วนของหัวใจต่างกันเขาสำคัญกว่าฉันมากมายก็รู้รักนี้มีแต่ผิดหวัง จะรั้งก็รู้ตอนจบสุดท้ายฉันเป็นเศษส่วนที่สมควรตัดทิ้งเพราะรู้ว่าตัวจริงเธอทิ้งไม่ได้คือเขา เศษที่เกินได้แค่จำยอมรักปลอมปลอมก็คือรักเรา ช่วยตัดฉันทิ้งไป หัวใจจะได้ลงตัว มีความรักเมื่อเธอให้รักได้แค่ไหนก็คงแค่นั้นมีความหวังแค่วันต่อวันฉันสำคัญเมื่อเธอต้องการก็รู้รักนี้มีแต่ผิดหวัง จะรั้งก็รู้ตอนจบสุดท้าย ฉันเป็นเศษส่วนที่สมควรตัดทิ้ง เพราะรู้ว่าตัวจริงเธอทิ้งไม่ได้คือเขา เศษที่เกินได้แค่จำยอมรักปลอมปลอมก็คือรักเรา ช่วยตัดฉันทิ้งไป หัวใจจะได้ลงตัว ฉันเป็นเศษส่วนที่สมควรตัดทิ้งเพราะรู้ว่าตัวจริงเธอทิ้งไม่ได้คือเขา เศษที่เกินก็แค่จำยอมรักปลอมปลอมก็คือรักเราช่วยตัดฉันทิ้งไป หัวใจจะได้ลงตัว ปัดเศษใจฉันไป ให้เขาและเธอลงตัว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
กิ๊กกี้
นะฮะต้อนรับคิกิ
เย่เย่
ใช่กับเพลงเมื่อสักครู่นี้
ครับผมเศษส่วนที่สมมติตัด
เศษส่วนที่สมควรตัดทิ้งครับ
เย่
ไปแล้วครับ
ครับผมเดี๋ยว
อ่าไม่ไม่
ยังยังยังโอ้โห
เออนะฮะ
เออเฮ้ยเพราะนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ได้ฟังสดๆเลยทีเดียวแล้วเสียงไอเมื่อกี้นี้คือเสียงเสียงที่อัดมาอยู่แล้วด้วย
ฮะขอบคุณครับ อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
เออมีเสมหะนิดนึง
อ๋อไอสดเลยเออเป็นการการันตีว่าเราลองสดกันจริงๆ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะมีเพี้ยนไหมเมื่อกี้
เออมีบ้างครับ
ไม่มี
<laughs> ธรรมดาธรรมดา
อ่า
นั่งดีฝ่า
นั่งเลยครับ
นั่งนะ
ไม่ใช่ครับบนเก้าอี้ครับ
อ๋อโอเคครับ
อ่าฮะ
เออรู้ตัวเองนะว่าควรจะนั่งข้างล่างเนาะ
บนเก้าอี้ ครับก็
เออ
อืม
รู้แหละเอออ่ะ
นะครับ นะฮะอ่ะมา
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับกิกกี้
เดี๋ยวเอาปืนใหม่มาให้อืม
ครับผมนะฮะผมกิ๊กกี้ปริวิทย์สุวิทยาวัฒน์ครับผม
นะ
นะฮะตอนรับไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าใครจำได้นะฮะน้องน้องก็เคยมาในรูมอโรน
อืม
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
อ้าว
อืม
อ้าวเหรอ
ใช่ฮะเอ่อ
อ๋ออยู่ห้องไหนครับ
อยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ ครับ
สี่ศูนย์สี่อ่าห้องนั้นเป็นไงความรักตอนนั้นเป็นไง
ห้อง ห้องนั้นก็เออผมรับบทเป็นเม่นนะครับก็จะเกี่ยวกับเอ่อเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีนี่แหละ
อ๋อ
เออ
แล้วก็ร้องเพลงที่ไม่เกี่ยวความรักแล้ววันหนึ่งก็ไปเจอผู้หญิงที่ร้องเพลงความรักแล้วก็ไม่ชอบเขานะครับรับบทโดยคุณเนส
เออเออเออ เออ อ๋ อ
เอฟ เก้า ครับผม
อืมเนสนั่นเอง
เราก็เลยแบบว่า เออแต่งเพลงด่าเขาแล้วก็วันหนึ่งก็ได้มาเจอกันแล้ววันหนึ่งก็หลงรักเขาหรืออะไรไงก็ต้องผมว่าคนคนที่ไม่ดูต้องไปติดตามด้วยนะ
เออ ครับ เออนะฮะแต่ว่านั่นเป็นเรื่องของการแสดง
อืม
ครับ
เรื่องของเพลง
ใช่ครับ
อืม
ถูกต้อง
ก็ยังอยู่ในบทบาทของเรื่องของดนตรีของอะไรอย่างนี้อยู่
ครับ
อืม
เนอะเป็นยังไงกับซิงเกิลนี้
ครับผมซิงเกิลนี้ที่จริงแล้วมันค่อนข้าง relate กับซีรีส์ที่ผมเล่นด้วยเพราะว่า
หรอ
อืม
เพลงนี้จะไปเชื่อมโยงกับซีรีส์โดยตรงเลย
อ๋อ
แล้วก็ใน เอ็ม วี เนี่ยก็จะมีภาพ insert จากซีรีส์ว่าทำไมถึงกลายเป็นเศษส่วนที่สมควรตัดทิ้งได้
โอ
คือ คือกิกกี้เนี่ย
้ อืม
ครับ
เป็นเศษส่วนที่สมควรตัดทิ้ง
ถูกต้องตอนนั้นในในเนื้อเรื่องด้วยนะ
เออ เออเล่นเองด้วยเนาะ
ถูกต้องทำเองทุกอย่าง
ดีดิตังค์ไม่ต้องไปไหน
แล้วนางเอกก็คือเนสเลย
นางเอกคุณเนสอะไรนะฮะ
สิ ตังค์ไม่ต้องไปไหนเล่นเองทำเอง
อ๋อใช่ไหม เล่นเองทำเองนะ
เออ
เออนะฮะนี่
นะฮะ
กิ๊กกี้บอกตังค์ผมก็ไม่ได้
น้องวี ได้สิ
อ๋อได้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 
ได้ได้ครับได้
เออเออ
เชื่อไหมว่าที่กิ๊กกี้เนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่อายุสิบหกแล้ว
ครับ
ถูกต้องครับ
กว่าที่จะมีผลงานซิงเกิลเพลงแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากลำบนพอสมควรต้องผ่านด่านหลายต่อหลายด่านเลยทีเดียว
เฮ้ยเหรอห้าปีเลยเหรอ
ใช่ครับ ถูกต้องครับห้า
อืม
เพราะเดี๋ยวอันนี้คือซิงเกิลแรกของกิกกี้
ปีเลยครับ ถูกต้องครับซิงเกิลแรกครับ
เออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แล้วห้าปีที่ผ่านมาต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ก็เกือบเกือบจะมีซิงเกิลแล้วแหละ
เออ
เออเออเออ
แต่ก็
แต่เป็นไง
มันอาจจะไม่เหมาะสมกับเราอาจจะแบบ
อ๋อ
เออ
มันต้องมันต้องรอจังหวะผมว่านะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหม
ของแบบนี้บางทีรีบทำไงแต่มันไม่ตีตลาดมันก็ไม่ได้แต่
เออ เออถูกต้องต้องค่อย
อืมถูกต้อง
ว่าอันนี้เนี่ย
ค่อยค่อยไปค่อยๆไป
อ่า
ซีรีส์ก็เพิ่งจบไป
ใช่ครับ
อือหือ
แฟนคลับก็มีแล้ว
ถูก
อืม
พอซิงเกิลมาปุ๊บ
ต้องครับ
ฮะ
ยาวยาวทางสะดวกเอ
<laughs> ขอบคุณ
อ
นะฮะ
ครับขอบคุณ
ตั้งแต่อายุสิบหกเข้ามาจากการประกวดการค้นหาหนึ่งรายรายการหนึ่งใช่ไหม
ใช่รายการหนึ่งครับก็เป็นเอ่อรายการที่ให้ผมมาเป็นเซ็นเซ็นสัญญาเป็นศิลปินฝึกหัดได้
ครับ อ่าฮะ
อ๋อ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นจุดนี้
เออเออ พอเข้ามาแล้วเราก็เราก็เรียนรู้กระบวนการการเป็นศิลปินอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช่ครับอย่างแรกเนี่ยก็จะมีการเรียนร้องเพลงก่อน
อืม
อืม
เราก็ไม่เคยเรียนร้องเพลงเนาะมาเรียน
อืม เออ
อืม
ก็รู้สึกรู้สึกเขาเขาเก่งมากแกรมมี่เขามีกระบวนการที่แบบเออสามารถจัดให้คนที่ร้องไม่เป็นอ่ะมา
ฮะ
เออ
ร้องเป็นได้บ้าง
หมายความว่าอะไรตอนแรกร้องไม่เป็นเหรอ
ก็คือร้องไม่ค่อยได้ครับ
ก็ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเก่งมากขนาดนั้นเออ
ไม่ได้เก่งมากหรอกก็ไม่ไม่เคยเรียนร้องเพลงอะไรเงี้ย
แต่ก็ด้วยเวลาที่ผ่านๆมาก็ค่อยๆเรียนค่อยๆเพิ่มพูนประสบการณ์
เออค่อยค่อยเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็มีเรียนเต้นมีอะไรด้วยแหละแต่สักพักเหมือนจะไม่เหมาะ
อ๋อ
<laughs> ร้องอย่างเดียว
เออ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 
จะให้เต้นด้วยนะ
เออ
จะให้เต้น
ก่อนที่
ใช่ตอนเด็กๆอ่ะ
ด้วยนะ
ก่อนที่จะมาถึงซิงเกิลนี้เนี่ยเราก็เขาเรียกว่าเอ่อชิมลางในวงการบันเทิงมาหลายงานด้วยเหมือนกัน
ใช่
มีพิธีกรด้วย
อืม
มีพิธีกรด้วยตอนนี้ก็ยังทำอยู่ครับ
เออฮะ
ครับ
รายการ
รายการ Five Live ครับ
อ๋
อืมไฟไลฟ์
Five Live Fish
ออย่านะอย่านะ
เฟส
ผมรู้นะว่าพี่จะพูดอะไร
อะไร
ทำไมฮะมีอะไร
เรื่องอะไร
พอมีคนที่มีความสามารถพิธีกรมาเนี่ยผมเนี่ยเก้าอี้เนี่ยสั่นๆทุกทีเลย
ไม่ใช่
มันเริ่มโยกเยกโยกเยกตลอดเลย
โอ้ยเกี่ยวเลย
ฉันก็เลยจะถามว่าเคยดูไหม
ว่า อ๋อ
นี
เออเคยเค่ยเคยเคยดูอยู่เออ
อืม
เฮ้ยแล้วกลับมาเรื่องของเพลงดีกว่ากิกกี้เพลงแนวถนัดของเราคือ
<laughs> ครับผม
เออ
ครับผมผมเป็นคนที่สนโอ้ยหลายมันไม่แน่ใจเลย
แนวไหน
<laughs>
มี
อืม
คือที่ที่ชอบร้องนะฮะก็จะเป็นแนวแนวแบบพวก
อะไรบ้าง เออ
อาร์ แอนด์ บี หน่อย
อาร์ แอนด์
อืม
จะเป็นพวกป๊อปป๊อปฟังง่ายๆมีความสุขอะไรเงี้ยฮะ
บี ถ้า อาร์ แอนด์ บี มันต้องมีแบบ
easy listening อะไรเงี้ย
มีมีเขาเรียกอะไรฮัมฮัมหอนหอน improvise หน่อย
อ๋อใช่มีบ้างมีบ้าง
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนั้นมีบ้างใช่ไหม
อาร์ แอนด์ บีเป็นไง
ใช่
อาร์ แอนด์ บี เป็นไง
อาร์ แอนด์ บี เหรอโอ้ยอยากให้ผมร้องเลยพี่
เออ
<laughs> ผมไม่มีความสามารถจริงๆนะฮะเออแต่ว่าก็จะมีป๊อป
เอาล่ะ
ครับผม
ฮะ
อ๋อแล้วก็โอแนวอกหักแนวเร็วอะไรอย่างงี้ถนัด
อืม
มัน
ถนัดแบบไหนบ้างกัน
ขึ้นขึ้นอยู่กับอารมณ์บางอารมณ์อินดี้ขึ้นมาก็อยากร้องเศร้าก็ร้องอาจจะร้องดีกว่าปกติ
เออเออเออ
อ๋
<laughs> แล้วก็อาจจะ
โอ
อ
ร้องสนุกก็เอออาจจะสนุกไปอะไรเงี้ย
้
เออศิลปมันเป็นผลงานศิลปะพี่มันต้องอยู่
<laughs> แล้วแต่
อ๋อเป็นงานศิลปะ
ที่อารมณ์ อืมเรื่องของเพลงใช่
แล้วแต่อารมณ์นะซิงเกิลนี้นะฮะไม่ธรรมดาเราได้โปรดิวเซอร์มือทองด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องพี่แม็กซ์สลันครับผม
ทำไมครับมือเขาทำไม
เออ มือเขาเป็นทุบทองครับ
มือเขาเออ จุ๊บจองทองคำนะ
ไม่ใช่
ทำพิธีกรได้ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ได้เนาะ
เออไม่ค่อยเก่งครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่แม็กซ์สลานไงโปรดิวเซอร์มือทอง
เออฮะ ถ้าถ้าไปมือเขาทองอะครับ
ครับผม
เขาเขามีความสามารถเขาทำมาให้กับศิลปินหลายๆคนแล้วเป็น
อ๋อ ครับผม
อ่า
ยังไงบ้างกับการร่วมงานกับเขาครับ
อ๋อกับการ
<laughs>
เอ่อกับการร่วมงานของเขาเนี่ยก็
ครับผม
<laughs> รู้สึกดี เพราะว่าพี่เขาเก่ง
เออ
แล้วก็พี่เขาแต่งเพลงนิวจิ๋วให้ใครหลาย
อืม
ๆ คนที่แบบ
โอ้ยแต่ละเพลงนี่
อืม
แต่ละเพลงนี่ไม่ใช่ธรรมดาผมก็โหได้ร่วมงานกับเขาก็รู้สึกดีตอนแรกมา
เออ ครับ
อืม
ก็ไม่รู้จะให้เขาเขาไกลยังไง
อืมอืมอืม
แล้วพอร้องร้องไปก็เขาก็บอกเฮ้ยเป็นตัวเองเหอะร้องไงก็ได้พอเราก็งงเฮ้ยธรรมดามันต้องมีมีอย่างนี้ด้วยว่ะ
อืม
เออเออเออ
แต่เราก็เอ้ยเราใส่ความเป็นตัวเองที่สุดละกันเผื่อคนจะดึงดึงเสน่ห์ของเราของเราออกมาได้อะไร
อืม
เอ
เงี้ย
นี่ไง
อ ๆ ๆ
ก็ก็ที่จริงแล้วมันไม่ค่อยมีขั้นตอนอะไรมาก แต่ว่าต้องใช้สมาธิเยอะหน่อย
อืม
อืมๆ
ในส่วนที่ยากผมเป็นคน hyper
เออ ๆใช่ดู
สมาธิไม่ค่อยมี
Hyper เออ
ใช่ครับ
ก็ออกมาจนเป็นเพลงนี้เศษส่วนที่สมควรตัดทิ้ง
ครับ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ แล้วกระบวนการอะไรต่าง ๆ เหล่านี้เราก็ได้ทำมา เคยท้อบ้างไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็สัมผัสกับวงการบันเทิงมานานพอสมควร
ห้าปีนะ มีไหม
จนมัน กว่าจะมาถึงวันนี้ที่เราแบบมีความฝันเป็นของตัวเองได้ สออกซิงเกิล
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันบางครั้งก็มีนะ
อืม
มีท้อแบบว่าเราอาจจะแบบเฮ้ยไม่ทำหรอก แต่ว่าที่จริงแล้ว ผมอาจจะคิดคิดไม่เหมือนคนอื่นก็ได้อาจจะว่าผมว่ามีความสุขกับการร้องเพลง
อืม
เออ ๆ ๆ
อยู่ใกล้ๆสิ่งที่มันร้องเพลงผมก็มีความสุขแล้วได้ได้เรียนได้เรียนร้องเพลงฟรีเรียน
เออ
อืม
เต้นฟรี
<laughs> เออ
แค่นี้ก็มีความ
ๆเขาทำ
เออ
สุขแล้ว
ดีอะ
เออแล้วก็
ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่เรื่องเงินนะเนี่ย <laughs> สำคัญเรื่องเงินนะเนี่ย
แล้ว แล้วแล้วก็ประมาณแบบว่าเออก็มีคนมาชอบชอบเราบ้างอะไรเงี้ยแล้วอาจจะ
เออ
เออ
มีบางบางอย่างที่เราได้ไปอีเวนต์ได้ไปร้องเพลง เ
เอ
อืม
ห็นคนยิ้มตามเราร้องเพลงมีความสุข
อ
อืม
นะ
เออ
มันบางครั้งมันก็มันอยู่แค่นี้เองฮะผมอะ
อันนี้ก็คือมันก็เป็นความฝันแล้วเนาะ
เออ
ได้รับความสุขจากสิ่งเหล่านี้
ใช่ครับ ถูก
อืม
ส่วนเรื่องซิงเกิลมันก็เหมือนผลพลอยได้
ต้องครับ
อืม
อ่าใช่เหมือนเป็นรางวัลของเรา
ใช่หรอใช่ไหม
ใช่ๆ
เนาะ
ๆ ถูกต้องเพราะว่าจริง
เออนะฮะ
ๆ จะต้องบอกว่าในการทำงานของแต่ละคนในวงการบันเทิงเนาะน้องวีนะ
อืม
ครับ
ก็ เอ่อ มันบางคนก็มาเร็วอาจจะไปเร็ว
ครับ
แต่บางคนมาแล้วถูกขัดเกลา
อ่าฮะ
ถูกเหลาให้เกิดความแหลมคมจนสามารถที่จะ เอ่อ ออกมามีผลงาน
แล้วมันก็จะอยู่ได้นานกว่า
ถูกต้อง
อื
นี่ไงนะ
เนาะ
ม
ครับ
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเด็กรุ่นนี้สมัยนี้เขาก็
อืม
ครับ
มีเยอะที่แบบว่ามีโอกาสต่างๆเข้ามา
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีความฝันแบบกิกกี้อยาก
อืม
อ่าฮะ
จะแนะนำอะไรพวกเขาหน่อยไหม
คือที่จริงแล้วผมว่าเราเราอย่าอย่าไปคิดว่าจะดังหรือไม่ดังดีกว่า
อืม
ผมคิดว่าเราเลือกในสิ่งที่เรารักพอรักปุ๊บเราจะตั้งใจเองโดยอัตโนมัติสังเกตไหมครับคนที่รักในในการทำงานเนี่ย
อืม อืม
อืม
มันจะมีเหมือนมันจะมีพลังงานบางอย่างที่แบบเขาจะเก่งกว่าคนปกติทั่วไปเพราะเขาจะซ้อมมากกว่าคนอื่นหลายเท่าตัว
เออ ๆๆๆ อ๋อ
เพราะคนคนที่ไม่เก่งเนี่ยเขาก็อาจจะแบบบางบางคนอ่ะอาจจะไม่มีพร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 สวรรค์ก็แล้วแต่
ครับ
ครับ
แต่เขาฝึกฝนเขารักเดี๋ยวเขาก็ทำได้ดี
อืม อือๆ
ถึงอาจจะไม่ดีตอนนี้เดี๋ยวเขาดีขึ้นแน่แน่นอนผม
อืม นี่ไง้
โอ มันก็ต้อง เขาเรียกว่า ในสิ่งที่เราชอบเราก็ต้องพัฒนา
นี่ไง ครับผมใช
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ เราก็ควรจะทำการบ้าน
่ ใช
ใช่
เราควร่ที่จะศึกษาเรื่องราวสิ่งที่เราควรจะทำเนาะ กิ๊กกี้เนาะ
ถูกต้อง
จริงมากๆเลย
นะครับผม
ครับ
ครับผมเนี่ยเวลาทำงานพิธีกรเนี่ยก็จะศึกษามาก่อนทำการบ้านมาก่อนเลยทีเดียว
ฮะ ครับ อ๋อครับ
อ่
เออ
ครับใช่ฮะปกป้องตัวเองไว้ก่อนนะคุณผู้ชม
าอืม
<laughs> กระแสตอบรับเป็นอย่างไรบ้างครับ?
กระแสตอบรับเนี่ยเออผมเหมือนกับบางครั้งยอดวิวหรืออะไรเงี้ยมัน
อืม
อืม
มันวัดได้จุดจุดหนึ่งแบบ
อ่าฮะ
เออ ๆ
ในที่ for- follower ตอนแรกผมมี สามพัน
อืม
เออ
กว่าคนซึ่งเป็นอะไรที่น้อยที่สุดใน
ในกลุ่มเพื่อนในแก๊ง
ในในกลุ่มเพื่อนเลย
เออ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 
เดียวกันอย่างเงี้ยนะ
แต่ก็ไม่ได้เยอะกว่าคนอื่นนะหลังๆเนี่ย
เออ
<laughs> แต่ก็เพิ่มเพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วอะไร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยก็รู้สึกประทับใจมากขึ้นแล้วก็มีคนคอมเมนต์คนกดไลค์เงี้ยแล้วก็มีความสุข
อืม
อืม
แล้ว
เป็น
อืม
เออมีคนกดไลค์
กำลังใจให้เราเนาะ
ใช่ครับแล้วแล้วก็เอ้ยคำถามอะไรนะ
อืม
เออเดี๋ยวพี่ก็ลืมนี่ไงอ๋อกระแสตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง
เออเรื่องเรื่องเพลงเรื่องเพลง
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับเสร็จแล้วหลังหลังจากนั้นผมก็เหมือนไปต่างจังหวัดก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปมากขึ้นทุกทุกจังหวัดอะไรเงี้ย
ใช่ feedback อืม
อืม
แล้วก็เอ้ยเออดีดีมีคนรู้จักกันด้วยเหรอคนก็ซุบซิบซุบซิบเอ้ยนินทาอะไรเราไม่รู้ซิบเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เอ้ยรู้จักเราจริงๆเปล่าอะไรเงี้ยก็มี
เออ เออเออ อ๋อเออ
เออ
คนเริ่มถ่ายขอถ่ายรูปค่ะ
เอ
อ๋
อะไรเงี้ยแล้วก็มีความ
อ
อ
สุขเอ้ยมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นนะอะไรเงี้ย
ก็เลยว่าพี่วิกเตอร์คะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่วิกเตอร์
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ยตายแล้วเล่นไม่ถูก
โนวิกเตอร์
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราบอกไม่ใช่วิกเตอร์ถ่ายได้แล้วกัน เออถ่ายไปด้วยแล้วกันอะไรเงี้ย
ฝากถ่ายไปด้วยแล้วก็ add มาหาเราด้วยแล้วกัน
อ่าได้ได้ เอาไปติ่งวิกเตอร์ไปติ่งเราด้วยก็ได้
เออเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการทำงานที่ผ่านกระบวนการหลายอย่างกว่าจะมาถึงวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เอ่อกิ๊กกี้เองก็สร้างสรรค์ออกมา
อืม
ครับผม
ถึงเป้าไหมสำหรับเพลงนี้จริงๆคาดหวังไว้ไหม
เออ พอใจเราไหมพอใจแล้วยัง
คือตอนนี้มันอยู่ถึงในช่วงโปรโปรโมทอยู่ใช่ไหมฮะแล้ว
อืมอืม
อืม
ก็ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเยอะแล้วตอนนี้มีเจ็ดแสนกว่าแล้วปล่อยออก
อืม
นี่
มาเกือบเกือบเดือนนะฮะ
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็จะโปรโมทต่อไปแล้วก็จะให้ทุกคนได้เข้าถึงเพลงให้มากขึ้น
เออ
ก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับ
แล้วนี้คุณผู้ชมจะสามารถไปชมไป
เออ
ครับผม
ดาวน์โหลดอะไรได้ยังไงบ้างครับกิกกี้
อ่าฮะสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับกดดอกจันหนึ่งสามสี่ห้าศูนย์ศูนย์กดโทรออกนะฮะเบอร์บ้านไม่ได้นะฮะ
ครับครับ
เบอร์ตู้ก็ไม่ได้นะฮะ
โอ้ไม่ได้
นะฮะ
ครับผมแล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดใน
ไง
iTunes Store KKBOX Application
ครับ ครับ
ครับแล้วก็สามารถดู เอ็ม วี ได้ตอนนี้ เอ็ม วี ผมออกมาแล้วอย่างที่บอกไปเศษ
อืม เออดูเอ็ม วี
นี่
ส่วนที่ทุกคนตัดทิ้ง
ด้วยอืม
อยากจะดูเต็มๆนะฮะ
ครับ
อืม
ก็ค้นหาไปได้เลยเศษส่วนที่สมควรตัดทิ้ง
ครับ
ใช่
อืม
กิกกี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะโฆษณาโฆษณามาดูให้จบ
ครับ
เออ
ใช่
นะเป็นเป็นของขวัญเป็นรางวัลแล้วก็เป็นค่า
อ่
อ๋อ
ตอบแทน
า
ครับ
ให้กับนักแสดงศิลปินด้วยแล้ว
อ่า
อืม
ก็ตัวคนที่ทีมงานต่างๆที่ทำงานเบื้องหลังเหล่านี้ด้วย
นี่ อ๋อเพราะว่าถ้า
นะครับ
อืม
ดูจบเราก็ได้ตังค์อะไรอย่างงี้ป่ะ
นี่ใช่
ใช
ถูก่ต้องครับ
เวลาโฆษณา
ใช่ใช่ใช่นะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งวัยรุ่นนะที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาจนมาถึงวันนี้ก็มีผลงานออกมาเป็นของตัวตัวเองแล้วนะฮะแล้วก็ฝากกับคุณผู้ชมด้วยนะครับดาวน์โหลดอย่างถูกต้องนะฮะจากมือถือของคุณนะครับตู้โทรศัพท์ใช้ไม่ได้
อืม ครับ อืม ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
นะครับ
บางคนบางคนไม่รู้
เบอร์บ้านไม่ได้
เบอร์บ้านก็ใช้ไม่ได้เออ
จริงๆนะ บางคนใช้เบอร์บ้านโทรจริงๆนะแปลก
โทร
อืม
มาก
ใช่ไง
อยากได้ไงแต่ว่าอยากอยากให้มันอยู่ในโทรศัพท์บ้านไง
บางคนก็ <laughs> เออ อ๋อ
มันไม่ได้ไง
โทรเข้ามาอะไรอย่างงี้
มันไม่ได้ไงสมาร์ทโฟนเท่านั้นโอเค
สมาร์ทโฟนเ
นะฮะหลังจากนี้ต่อไปมีงานอะไรต่อบ้างฮะนอกจากซิงเกิลแล้วเตรียมแผนอะไรไว้บ้างช่วงนี้
อืม
คืองานหลักๆอย่างแรกก็คือพิธีกรใช่ไหมฮะแล้วก็
เออ
อืม
หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ากระแสพวกนี้เป็นยังไง
ครับ
อืม
แล้วก็ต่อยอดต่อไปนะฮะก็น่าจะมีผลงานต่อๆไปนะ
อืม
อืม
คิดว่า
ซีรีส์ละครมี
เออ
ภาวนาด้วย
ต่อไหม
อ่าตอนนี้อยู่ในช่วงอ่าผู้ใหญ่เขาคุยคุยกันอยู่
ซีซั่นสองมีไหม อ๋อ
ว่าจะเป็นยังไง
ว่าจะ ว่า ว่าจะเอาใครออก
ไม่ใช่
ฮะ
เฮ้ยเขามี
เฮ้ยพี่คิดพี่คิดเหมือนผมเลย
อะไรนะ
เฮ้ยเขามีตั้งสิบห้อง
ผมเสียวเอ้ย
เอาว่าไงนะ
เขามีสิบห้อง Room Alone
เอ
อ๋อ
สี่ศูนย์หนึ่งถึงสี่หนึ่ง
อ
อ๋
ศูนย์
อืม
มันก็ต้องต่อไปเรื่อยๆจะมาเป็นสี่ศูนย์หนึ่งถึงสี่ศูนย์ห้าอีกห้าห้องปิดปิดตัวลงกันไม่ได้
อ เออ ไม่มีขยับเข้าขยับออกเนี่ย
เออ
ไม่มีเออแล้วจะมีการรวมห้องกันอ้านี่ไม่แน่นี่ไม่แน่
ไม่มีนะ
เออดีดี
เออรวมห้อง
เนี่ย
เทคนิคดี
กันอยู่แชร์ห้องเป็น roommate งี้
ก็ต้องติดตาม
ใช
เหรอ
เป็น roommate กันไปอะไรอย่างงี้
่
ฉันว่างฉันว่าง
อืม
ไม่เป็นไรพี่
มีห้องไหนว่างไหม
เออไม่แน่ใจ
ไม่มีนะ
พี่ห้องใต้บันไดเลยแนะนำ
เอาละ
อืม
ต้องไป
ครับผม
นะฮะ
เพิ่มห้องแล้วไง
นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับอีกหนึ่งผลงานนะฮะของน้องกิ๊กกี้นะฮะ
ครับ
ครับ
เอ้นี่เดี๋ยวนะกิ๊กกี้นี่ที่บ้านนี่ชื่ออย่างงี้ปะ
ชื่ออย่างนี้นะครับกิ๊กกี้ฮะ
นี่ นี่บางคนเขาเข้าวงการมาเขาต้องแบบทำเปลี่ยนชื่อนู่นชื่อนี่ไง
อ๋อ
เอออันนี้ชื่อก๊อปปี้ไง
เออ
ก็
เออ
<laughs> ผมว่าถ้าจะเปลี่ยนชื่อกิ๊กกี้เปลี่ยนเป็นเท่ๆเคอร์วินอะไรอย่างงี้
เออ
ที่บ้านนี่คือชื่อมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เลยไหม
ตั้งตั้งแต่เกิดเลยครับ
มีกิ๊กมีที่บ้านมีกิ๊กกี้ไหม
อืม
มีกิ๊กกี้มีหยิมกี้มีพอกี้ครับ
นะ กิ๊กกี้หยิมกี้พอกกี้
ขอไป
อ่าฮะคือที่จริงกิ๊กเนี่ยมาจากส้มส้มกิกคนคนแต้จิ๋วเรียกส้มส้มจี๊ดว่าส้มกิก
เอาเลิศว่ะ อ๋อ เออเออเออ
เขาชอบนิยมปลูกในหน้าบ้านเชื่อ
อ๋อ
เออ
ว่าโชคดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอา
อืม
เออ
มากิกกิกแล้วไม่อยากให้แบบไม่เหมือนใครอะเออกี้เติมกิก
งั้นดูน่ารักนิดนึง
กิกกี้
กี้น้องน้องหยิมนี่ก็แปลว่า
อ๋อหยิม
อดทนภาษาแต้จิ๋วเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็จะตามไปแล้วคนสุดท้ายก็พอพอแล้วคนสุดท้าย
อืม อ๋อพอ
อ๋อพอกี้
พอพอพอ
เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อก๊อปปี้คนได้ไหม
มนะฮะ
ก็
ไม่ไม่ได้ต้องเป็นก๊อป
อะไรนะ
ฮะ
ก๊อปกี้
ก๊อกกี้
ถึงจะเข้าอืม
นะอ่ะมาฝากผลงานด้วยนะฮะสุดท้ายก่อนที่เราจะลาจากการดอกจันอะไรนะครับ
ครับ ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าศูนย์ศูนย์ครับกดโทรออกครับผมแล้วก็
ครับผม ดอกจัน
K-Box Application แล้วก็ iTunes Store นะครับเอ้ยขอฝาก
อืม
ไอ จี นิดนึงได้ไหม
อ่ะได้ครับ
ได้เลยครับ
ครับผมนะฮะ ไอ จี ของผมนะครับ กิ๊กกี้ underscore p ครับผมแล้วก็แฟนเพจของผม ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash five live fan เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผิดผิด
ผิดครับ
สแลชอะไร
slash กิ๊กกี้แฟนครับผม
ครับผมตามนั้นนะฮะ
โอ้ลืมลืม ลืมเป็นรายการซะงั้น
อ่ะนะฮะฝากผล
เออ
พูดบ่อย
งานติดตามผลงานของน้องกิกกี้ด้วยนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็สนับสนุนต่อต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณกิกกี้ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับกิกกี้
เป็นการสัมภาษณ์ที่ยาวนาน
ครับผม
มากๆเลยทีเดียวนะเพราะมีเรื่องให้ได้พูดคุยตลอดเวลา
เนี่ยฮะ ถูกต้องนะฮะก็ก็เรียกว่าน้องก็มีผลงานมาเรื่อยๆอยู่ในวงการมานานแล้วนะฮะจน
ครับ ใช่ ห้าปี
จน จี เอ็ม ก็เอากลับไปปั้นไปทำอะไรเป็นโอ้ยกว่าจะออกมาได้นะฮะขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผู้ชมครับวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะฮะแน่นอนว่าใครที่กำลังจะออกไปต่างจังหวัดนะครับก็
ใช่ ครับ ครับ
ดูแลเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะครับหรือว่าใครที่ท่องเที่ยวกันอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าจังหวัดใครจังหวัดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ดูแลความปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับผม
เวลาหมดแล้วขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
เสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ขอบคุณท็อปแมนด้วยนะครับ
จะเจอกันใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทาง AMARINTV เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับวันนี้ผมก๊อปปี้ณัฐกรน้องวีระวีโรจน์รวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนจะเจอกันใหม่ในเช้าเที่ยงวันจันทร์นะฮะวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ ครับ สวัสดีครับ